สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ม จวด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 ครับนะครับ
ว่าจะออกมานี่ล่ะพี่น้องฟ้องไป
ครับผม
มาซองเบิง ว่าสร้างเฮ็ดไปฮอดไสแล้วไปจังไหนมาจังหยัง
อืม โอ้ก้าวหน้าไปหลายเติบได้เลยครับใส่ข้านแล้วครับ
ฮะ
ใส่ข้านแล้วครับโอ้ฝีมืออยู่นี่ อากาศ
โอ้ก็ธรรมดาล่ะเนาะสร้างเนาะ อันว่าสั่นสิว่าสร้างเลย
<laughs> สร้าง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 
ไปกินข้าวไปเลยกินข้าวไป กินแล้วบ่ ได้หยังกินล่ะ
ครับลาบ
ต้มกับลาบ
อืม
โอ้พอดีมันอยู่ใกล้เนาะ โอ้ต้นบักย่อมก็อยู่ใกล้มีหอดแก้วพุ่นน่ะ
อืม
มีหอดแก้ว แก้งบแก้บักย่อมก็แก้วิน แก้วินแก้แดดอำนาจจัดมาแม่นบ่ โอ้ป้าอำนาจเป็นผู้บริการแม่นบ่ <laughs> ฝ่ายบริการพี่น้อง ป้าอำนาจ ตรวจจาดฟาดปึ้มเลย ฝ่ายอันลาบฝ่ายก้อยซอยจูกับแม่นติ เนี่ยเพิ่นมัก กินสุภาพก็ได้ อันนี้กะว่าหั่น เอ่อสิเฮ็ดไปจักมื้อแล้วก่อนนี่มื้อใดจังสิแล้วนี่ ถามสร้างไปจังซี่ล่ะ งบประมาณงบประมาณจัก จักมื้อก่อนนี่
ครับพูดแล้วครับสองเดือนประมาณสองเดือนก็ได้
สองเดือน
ครับ
สองเดือนจังสิแล้ว
ครับ
เออ
พอดีคุณนายแม่ออกออกล่ำก่อนพอดี
เพื่อไว้เพื่อไว้
ก็บ่เป็นหยังมันสร้างมีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดไปข่อยมาลำใกล้ๆข่อยไปลำมาใกล้ๆข่อยก็สิมาแวะเบิ่งหมู่เจ้าคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> เฮ็ดไปเรื่อยเนาะ เออ
บ่ได้ยากดอกเอาปากโทรศัพท์หากันเอา
อา
โอ้เพื่อไว้นะครับเพื่อมันนั่น
เพื่อไว้แม่นบ่เพื่อฟ้าเพื่อฝนแม่นบ่
ครับเพื่อ ฝ่าเพื่อฝนแน่เพื่อนั่นเพื่อนี่แน่ครับ
โอ้
อืม โอ้แสดงว่าเนี่ยสั่งรถมาเทเลยเปล่าครับเนี่ย สั่งรถมาเทเลยบ่หรือคนผสมปูนเอา
ครับ
ผสมเอาติ
เป็นที่แบบ
โอ
ที่แพ็คที่
้
ที่แพ็คเทเอาขวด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 ไปเลยติ
แป๊บเดียวเนี่ยนึกว่า
คนครับครับ
คนสไตล์พอดีคน <laughs> ทีมงานจากดอนกอยครับพี่น้องครับโอ้จวดจ้าดครับทีมงานเฮ็ดโดมสาวน้อยเด้อนี่ครับนี่
บ้านดอนกรอย
บ่หลายครับสิสามคน
มื้อใดมื้อสิได้อัน อันหยังเกาะฮอดมื้อสันวันดี เทแล้วนี่มันบ่นี่เทอันนี้แล้วติ
ครับ นี่แล้วก็จะได้ตั้งเสา
เทแล้วก็จังมาตั้งเสา
ครับ
บัดนี้เฮาก็จังมาอั่น หยังเกาะเพิ่นมาหยังเกาะ อัน
หามือหาเวทหมอ
เสาเอกเสาโทหาเสาเอกเสาอันหามือหาวันเสร็จเสาเอกเสาโท
เออ อา
อันตัว ตามบ้านเมืองประเภทนี้เพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดไป ตามสร้าง ผู้เพิ่นมีฝีมือเฮาก็เบิ่งกันไปล่ะว่าสิจวดหรือบ่จวด
ครับผม
สร้างนี่
โอ้ของเพชรลำเพลินสังกะสีสั่งมานะครับ บักง่าวได้เลย
ซุมื้อเขาเจ้าคือมีสังกะสียาวเนาะไปฮอดพุ่นเนาะ
ครับ เอาไปส่งแล้วเมื่อกี้นะครับ สังกะสีบักง่าวเลยแม่อ่า
เออ อันนั้นเขาเจ้าก็บ่โดนเด้นั่นเขาเจ้ากาสิบห้ามื้อเด้เฮ็ดโรงซ้อม
อืม
กาสิบห้าวันพะนะอันนี้สร้างเขาเจ้าก็มาตรฐานให้กัน
ตัวนี้เสายังครับนี่ครับ เสาปูนหรือเสาเหล็ก เสาเหล็กบ่โอ้อันนั้นเป็นเสาปูน <laughs> เสาปูนอย่างดีเลยโอ้เสียออกไปสักไหนเสียออกอยู่โอ้ยเลาะอย่างเดียวเนาะอืม
ตามภาษาเราเนี่ย
เอา ติดตามผลต่อไปครับพี่น้องครับ <coughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะไรเฮ็ดไว้หลายกันบ่ดีเลยครับค่อยเฮ็ดค่อยไปครับมันจะได้งามมันจะได้แข็งแรงครับ
ค่อยเฮ็ดค่อยไงมันสิได้ดอกก้อนคำ
อืม
นี่เด้ก้อนคำแต่ก็เอาอยู่นี่ติ โอ้ยปวดขายลูกหลานเด้อนี่เด้อนี่เด้ลูกตัว้มาเอาแม่
<coughs> แม่นหยังล่ะคุณนายแม่ โอ แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะแม่นหยังเนี่ย
นี่เด้ของดีเด้ออยู่นี่สาธุ
อืมโอ้โต้โต้ <laughs> สาธุเลยคุณนายแม่
เว้ ยปวดขายลูกหลานเด้อแม่สุภาพน้ำวงศาเด้อ
เออ
เจ้าของที่อยู่หม้องนี้ เมื่อใดก็คันสิให้โชคให้หมานมาที่สิบหกสิงหานี่ก็ว่ากันไป
ว่ายคันได้ตั้งศาลแล้วนี่
เฮงๆปังๆเด้
นะคุณนายแม่
อ
คันถึงมาสิบ่ได้ตั้งศาลสิบ่ครับนี่
อ้าว คันคันอยากได้แนวใดก็ว่ามาตัว
เออให้ถึกนะ
ว่าจะให้โชคให้หมานนี่สิเอาสิให้สามตัวหรือจะเอาหกตัวไปจังสั่น
เออเอาหกตัวแล้วก็ได้แม่เอ้ย
เออคันหกตัวนี่วะจวดจ้าดฟาดบึ้มรวดแล้ว
ลูกหลานจังจะได้อยู่ได้กินน้ำสามตัวลูกหลานบ่ได้อยู่ได้กินน้ำเด้
โพดพ่อบักโม่บักแตงแล้วแล้ว
<laughs>
<laughs>
ว่าดึกใจครับพี่น้องเขาเสียงหัว
เอ้ ย ไม่แม่นอีหลีเด้อนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ เนี่ยเจ้าของเพิ่นอยู่นี่เด้อนี่ค้ำคูณ ค้ำคูณหนุนนั่น
หายากเนาะ
เออ
สิต้นคูณสิได้ออกนี่หายากเนาะ
ต้นต้นคูณหนุนค้ำเนี่ยเพิ่นว่าบ่ธรรมดานี่มีต้นคูณอยู่หน้าบ้านเพิ่นค้ำเพิ่นคูณ
เออ อืม
เออต้นยมข่อยก็มาปลูกไว้ตั้งแต่แรกพุ่นเด้แต่ข่อยซื้อใหม่ๆพุ่น
ต้นคูณต้นย่อมมันใหญ่แล้วครับ
ต้นต้นยมเนี่ยข่อยมาปลูกไว้แต่ที่แรกเลย บักยมมันบักบักยมกรอบๆไหม
ครับผม
บักยมอร่อยนะเนี่ยเอามาจากบ้านนู่นน่ะ จากบ้านที่เราอยู่ ต้นนั้นแหละมันอร่อยมันกรอบด้วย
อืม โอ้
เออก็กินไปล่ะเพราะได้มีน้ำร่องน้ำลาย
อืม
ได้เลี้ยงหมูจอมก็ดีแล้วตัวมีแนวกิน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กินไปตัวน้อยก็ออกมาใหม่ครับนี่ครับ
แก้ง่วงแก้วินไปสักตัวโอ้ดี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  เพิ่นค้ำเพิ่นคูณให้ตัวเนี่ย บัดนี้ก็ใกล้ใกล้ทิศทางใกล้ทิศถนนค้าขายง่ายมือก็โอ้บ่ธรรมดาเด้อ เดี๋ยวให้แล้วกันสิขายหยังก็จังว่ากัน
จังว่ากันเนาะ
หาหยังมาขายก็จังว่ากันมันเหมาะอยู่แล้วล่ะ
ให้พี่น้องเดาไปก่อนช่วงนี้ให้พี่น้องเดาไปก่อนครับ
เออ
บางคนว่าเฮ็ดปลูกผักออร์แกนิกบางคนเออเอาปลูกผักก็ปลูกผัก บางคนว่าเฮ็ดร้านข้าวต้ม บางคนว่าขายก้อยขายลาบนะปาอำนาจว่าขายก้อยขายลาบนี่หัวหน้าต้อยสิเผาร้านทิมเลยว่าซั่น
อย่าไปแข่งเขาเถอะเขาสิบ่มีอันงานเฮ็ด
เออ หาลางคนว่าแจ่วฮ้อนหมูกระทะ
ไปแข่งอะไรอย่าไปแข่งอาชีพเขาเถอะเอาคนละแนวซะ
ขอสุดท้ายเขาว่าอั่นปลาร้าปากแดงว่าเออคือหลายหม้องหลายอันอย่างให้พี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปว่าสรุปแล้วสิเป็นอิหยังครับพี่น้องครับ
จักสิเป็นหยังก็บ่ได้จังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อจังว่ากัน
จั่งว่ากันครับพี่น้องครับ โอ้เจ้าของงานมาแล้วครับ
ฮะ
โปรเจกต์ไส้ใหญ่มาแล้วครับ
เอ้า
นี่ครับ
โอ
บ้าอำนาจมาอีกแล้ว
้
โอ
ฮอดสามล้านแล้วยังน่ะ
้
ฮะ
ฮอดสามล้านแล้วยัง
สามล้าน
เมื่อคืนคือเห็นนั่งช็อกอยู่เมื่อคืนก็ก็ก็เมื่อนี้ฮอดสามล้านแล้วยังไม่ยังบ่เข้าไปเบิ่งอยู่เลยดิ
โอ้ยเข้าไปเบิ่งแหน่
สามล้านแล้วบ่
แค่นี้
เออ
แช่อยู่ดิโอ้จวดอยู่ตามอำนาจมา
ผู้ดูแลผู้เฝ้าผู้มาเฝ้าผู้มาเบิ่งการเบิ่งงานพะนะพี่น้อง
ครับผม
ผู้ชี้แนะ
มี มีเงินหน่อยบ่นี่
เท่าไหร่
จ่ายค่านั่นพญารถได้แต่จ่ายแล้วว่าแต่
เท่าไหร่อ่ะ
ค่ากับข้าว
เท่าไหร่จักบาท
คนละสองสองมื้อนั้นสองมื้อนี้สองนั่นเองเจ้าของร้านเพิ่นว่า
เท่าไหร่
ว่าเจ้าจ่ายเลยเนาะ
อันนั้น
ค่าลาบก้อยอื้อหยังกว่ามื้อนั้น
เนี่ยทุก
ของตำรวจสองร้อยครับของหลวงพ่อสองร้อย
สี่ร้อยพอดีเนี่ย
ว่า
ห้าร้อยทิปร้อยหนึ่ง
นึกว่าทำบุญบ่ร่วมทำบุญนำบ่โอ้
ฮะ
บ่ร่วมทำบุญนำบ่
ให้ทิปร้อยหนึ่งเนี่ย
ธรรมดาสิต้องทำบุญซอยบุญตัวมันดี
เออ ลดราคาเหลือ
อยาก
อ้าว
สองร้อยตัว
อยากขายดีก็เก่าบ่
กับมือ
เออ
แต่ขายดี
อยากขายดีก็เก่าบ่อยากขายดีต้องเพิ่มมา
เออ
อ่าต้องเพิ่มต้องเพิ่มซอยมาตัว
เอากับแจมเอา เอาเอาเอากับแจมไม่ทางเลยเนาะคือวะ
เออบ่
คือวะ
เอาเหลือร้อยหนึ่งไว้ถ้าให้เราลาบก้อยก็ได้
เป๊กเราเออ
เออก็ไว้ให้สร้างเนี่ย
เอออีหยังก็ได้อีหยังก็ได้
เออเออ เอามาให้เพิ่นแจมเดี๋ยวนี้ไหม
โอ้
เพราะว่ามีเรามาให้แล้วนะนะ
โอ้เราโท
เออติเอามาแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ของแท้เด้นะเราโทรไว้ได้เลย
จัดไป
จัดไปจัดไป
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเจ้าของร้าน
โอ้ ย อยากขายดีก็จัดมา
เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
เพิ่นว่า
ตัวจะขาย
เพิ่นว่าสิเปิดร้านขายก้อยขายลาบเด้ขายแจ่วฮ้อนขายต้ม
โอ้ย
อย่าเห็นไปทัวร์ปะนั้น
คันสมมติว่าอำนาจ
มา
อย่า
เปิด
อย่าเห็นไปทัวร์ปะนั้น
ฮะ
เดินไปรวมนะ
คันสมมติว่าอำนาจเปิดร้านขายลาบนี่
จักผู้ใดสิจอดของผู้ใดเด้อบัดนี้
ชิดซ้ายไปเลยซอยลาบก้อยนี่ชิดซ้ายไปเลย
บ่มองจอดรถจักผู้ใดไปจอดของผู้ใดเด้อบัดนี้
เอาบาดนี้จอดไผจอดมันเลยบาดนี้เอา
วาย
เอา
เนี่ย
เอา
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าเฮาจังมาเบิ่งกันใหม่ว่าเออว่าอำนาจสิเฮ็ดจังไดแน่มาเป็นผู้ชี้แนะชี้แนว
ครับ
เอาคลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้ม